สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้แม่มีแนวมาเสนอ แนวแซ่บๆค่ะ ก้อยหอย ก็เป็นเครื่องก้อยเครื่องลาบเขาธรรมดาล่ะค่ะ ก็มี หอมชีกับต้นหอมแม่หั่นไว้แล้วนะเพื่อความรวดเร็วนะ พริกหั่นหยาบ ใบมะกรูด หอมแดง มะนาว อันนี้ก็ผักแก้ม หอมเขาธรรมดาล่ะค่ะ มีตะไคร้หัวใจเลย ตะไคร้ซอย อันนี้หอย หอยเฮานึ่งไว้แล้วค่ะ ล้างแล้วเฮามาหมักสับปะรดค่ะ มันจะนิ่ม แม่ก็จะนึ่งใส่ใบมะกรูด ใบข่าตะไคร้แค่นี้แหละค่ะ เราซื้อมาจากตลาดเอามาล้างมาคั่นแล้วก็มานึ่งแล้วก็ มาหมักอันสับปะรดแล้วก็มานึ่ง มันจะหอมน่ากินมากเลย พริก มาหมักความแซ่บ ตามใจ ครึ่งช้อนโต๊ะ ข้าวคั่ว2 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไป อันนี้ตามใจชอบเลยค่ะ มัก ส่ำใดใส่ส่ำนั้นแม่ชอบ เวลาเขาเคี่ยวไป ชอบตะไคร้เนี่ยมันจะหอม หอมแดงซอยค่ะ ตามชอบ ประมาณ1 ช้อนโต๊ะละค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูด2 ใบ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ใส่น้ำหลัง ใส่น้ำหลัง แล้วให้เขาคลุก แล้วกัน น้ำมะนาว น้ำมะนาว1 ช้อนโต๊ะก่อนเนาะ1 ช้อนโต๊ะ มะนาวใส่เท่าไหร่น้ำปลาใส่เท่านั้น ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ
มันคือ
1 ช้อนโต๊ะ มื้อนี้แม่ขาดผงนัว แต่ว่าก็พอได้ใส่อยู่
ไปบอกห้องเลย
พอได้ใส่อยู่ค่ะ
เออเหม็น
ประมาณครึ่งช้อนชา น้ำปลาร้า นัวๆหยอดไปนิดนึง ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะแหละค่ะ เพราะว่าเขาใส่น้ำปลาแล้ว เพิ่มอรรถรส ถ้าไม่ใส่ก็ไม่อร่อย เอาโคเลเลยค่ะ เห็นบ่คะ มื้อนี้แม่ใส่ถุงมือแล้ว เดี๋ยวแม่อันเอามือ ยาวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ใบมะกรูด มันสิเข้าเนื้อ ถ้าเราเอามือเฮ็ด เข้าเนื้อกว่าเราเอาทัพพีคนค่ะ เรามาชิมกันเลยค่ะ ยังขาดความเปรี้ยวอยู่ด้วยค่ะ เพิ่มมะนาวลงไป เห็นไหมคะ แซ่บ ที่เหลือหน่อยๆนะ เมื่อเราใส่มะนาวเราต้องเพิ่มน้ำปลา ความแซ่บก็จะมาเยือน ปรุงเอาตามใจเลยค่ะ เหยาะน้ำปลาร้าสักหน่อย ตามใจเฮามักค่ะ ก้อยหอยนี่ พริกสับหยาบ แล้วเคี่ยวเข้าไปมันจะหอมขึ้นมาทันที อันนี้ต้นหอม อันนี้หอมชี สะระแหน่ไว้ตบท้าย เด็ดใส่ลงไปเลยค่ะ แม่จะบ่หั่นใส่ เวลาเฮาเคี่ยวถืกนี่ อุ้ย หอมคิดฮอดบ้านเลยค่ะ มันอร่อยเด้อค่ะ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ว้าว มันเป็นตาแซ่บอีหลีเด้อค่ะ มา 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 มา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ